สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนนะครับผม วันนี้สายร้อยสวนเยี่ยงครับวันนี้ก็จิ มาเฮ็ดเมนู ผัดผัดเผ็ดหนูครับมื้อนี้ นี่ครับหนูได้หนูมาครับ เพิ่นเอามาฝากทางบ้านเป็น เป็นหนูเลี้ยงครับ แต่ว่ามันก็ซุมื้อหนูเลี้ยงก็กินดีเนาะแต่ว่าหนูเลี้ยงอีหลีครับนี่บ่แม่นหนูยิงเนาะตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวก็สิมามื้อนี้เฮ็ดเมนูผัดเผ็ดหนูครับ ถ้ามา เอ่อเชิญชม ผลงานนำกันครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดผัดเผ็ดหนูสิแซ่บบ่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับผมตัวบักใหญ่เลยมันหลายครับ เดี๋ยวเราสิสับหนูกันเด้อครับผมบัดนี้ แล้วก็คอยชมไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับเบิ่งหนูนี่ นี่ เอาก็สิฟักฟักหนูกันครับพี่น้อง
เออผักหนู
ฟัก ให้มันละเอียดก่อนครับ
เออ
มื้อนี้เฮ็ดเมนู ผัดเผ็ดหนูครับมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยชมกันครับว่าสิแซ่บบ่ แซ่บแท้ผมว่าโอเคครับเดี๋ยวฟักหนูกันครับพี่น้อง
เออ
ผมพี่น้องก็หนังนี่เฮาก็สับด้วยครับ สับทะล้วนต่างหากด้วยครับอย่าฟักด้วยครับหนังนี่พี่น้องหนังหนู หนังหนูนี่อย่า อย่าฟักร่วมกันนะครับเฮาไว้จังซี่เลยครับ หนังหนูนี่ครับ ถ้าผัดกะเพรากับหนังมันสิ แน่นครับ สิกินแซ่บ หนังหนูเนาะ เดี๋ยวสมมุติผมก็สิสับครับบัดนี้ บัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสับหนูครับผม เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิไปลงขัวครับผมบัดนี้ ขัวหนูครับ ผัดเผ็ดหนูครับมื้อนี้ ตำกระเทียมนะครับใส่พริกแล้วก็จะมีพริกแกงนะครับแล้วก็เครื่องผัด เผ็ดครับผมแล้วก็กะเพรา ครับ เดี๋ยวก็สิเดี๋ยวตำพริกใส่กระเทียมกันครับผมบัดนี้
ตำพริกพริกกระเทียม
คอยชมกันครับผม
ตำเครื่องแล้วแล้ว
วันว่าง วันว่างคือเก่าล่ะครับมื้อนี้หาอยู่หากินก็
อืม
ทีมงาน อาชีพเสริมคือเก่าล่ะครับ อาชีพวินมอเตอร์ไซค์นะอาชีพที่สุจริตนะครับ นี่ครับตำเครื่องแล้วแล้วครับนี่
อืม
ผมเดียวก็มีไปทอด ไปคั่วก่อนนะมันหอมแล้วก็ค่อยใส่หนูเข้าไปนะครับ
อืม
นี่ครับไอ้บนล่างกับพ่อมาผุดไอ้บนรูปร้อยยังนี่
ปุ่นน่ะเบิ่งที่ละเอ้ยรูปหล่อเป็นตาหน่าย
สวัสดีครับเพิ่นได้เป็นยังไอ้
ปุ่น ปุ่นน่ะ
พี่น้อง
เออ
ก็สิ ใส่เครื่องขั่วก่อนนะครับ ก็จะมีพริกแกง นะครับ กับที่ผมตำเมื่อกี้แหละครับ ใส่เครื่องเข้าไปเลยครับ ใส่เครื่องเข้าไปแล้วก็ขัวก็ครับโอ้ไฟแห้ง เดี๋ยวก็ได้ครับใส่เครื่องกันครับ
อืม
กดแล้วบ่
หมดแล้ว
เอาเอาขัวเครื่องกันด้วยครับพี่น้องมาเนี่ย เอาน้องครับขัวเครื่องกัน ไฟแห้งครับ งาน
หัวเครื่องมานี่หอมห่วยเลย
อืม
นี่แหละ อ๋อ
ไฟแห้งไฟลุกไฟลุกครับ
เมืองขัวเครื่อง
เอาหนูใส่ครับวันนี้ ไฟแห้งครับครับไฟลุกครับคุณ หนูใส่ครับผม
อืม เอาขัวบานนี่
มันแซ่บบ่คือไอ้
อืม
โอ้หลายครับ หนูตัวเดียวเนาะ
เบิ่งที่การมันพับพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะพับ
หนูตัวเดียวนี่ครับพี่น้องนี่ เป็นหลายครับหนูมันตัวใหญ่ครับ
พุ่นเบิ่งทีมงานพุ่นน่ะหลาย พุ่นทีมงานยืนอยู่พุ่น พุ่นก็แม่นทีมงานนั่งอยู่โต๊ะพุ่น เห็นแต่แว่นดำๆพุ่นเห็นบ่พี่น้อง นอนอยู่เปก็มี
งานสายลอยครับผม
พุ่น อ่า เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บคัก เบิ่งไอ้ที่พุ่นน่ะผัด ขัวแห้งผัดแห้ง
หนังมันเนี่ยถ้าเฮาอันนั้นครับมันจะเป็นสีครับนี่ หนังมันเอาเข้าซอยเลยครับหนังหนู
หอมห่วย
เดี๋ยวก็สุกครับผมผัดเผ็ดหนู เหี้ยแตกแล้วเมื่อย ห้อนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผัดเผ็ดหนูกันเดี๋ยวครับผม เอามา
พุ่นครับโอ้เบิ่งพุ่นเบิ่งทีมงานทีมงานพุ่นน่ะทีมงานหลายแห้งพุ่นน่ะโอ
เอาเครื่องปรุงเลยครับ ผมผมยืนรถ้ก็ว่า
พุ่นน่ะ
พี่เสียผมช่วยรถป่ะ
สุรสบ่เรื่องสุรส ขาดสุรสสุรส ซื้อสุรสได้ไปสุรส
ต้องมาของไว้หนักแต่ว่า
โอ้เฮียจากซาซาห้วย
โอ้ขาผมช่วยรถก่อน
เบิ่งเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งพุ่นเป็นตากินบ่พุ่นน่ะ ขาดสุรสก่อน ขาดบ่ได้ดอกของแซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เรียบร้อยครับผมบัดนี้ ก็เดี๋ยวขี่ ตักใส่จานครับพี่น้องบัดนี้ ตักใส่จาน
ไปออกออกโทรทัศน์นะ แก่ข้าวแก่ข้าว
ตักใส่จานครับ
จานจาน
ตักสองจานก็ได้ เออ
จานเดียวก้อนก็ได้หรอก
อืมจานเดียวก็ได้ นี่ครับพี่น้อง จวดเลยครับวันนี้ ผัดเผ็ดหนูครับผม
เนาะ
โอเคครับผมวันนี้ไปกินผัดเผ็ดหนูครับวันนี้ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมาครับมากินข้าวกันไปไหนนี่ ชิมดูนี่
มามาครับมา
เอาลงดูมันไปไหนบ้างนี่
เบิดเมียงมัน
ไปไหน
สุดยอด
สุดยอดเลยบ่
อืม
บ่แซ่บไปหาหมอ
อืม
<laughs> มาครับมาครับพี่น้องครับวันนี้
น้องเคย
ผัดเผ็ดหนูครับ